รีวิวคลาสแม่มดคลาสที่สามารถ heal ได้ใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่า ราคา เก้าร้อย ลูกกวาด แพงมาก แต่บอกเลยว่าคุ้มจ้ะอาวุธประจำคลาส Witch Potion หรือว่าขวดแม่มด ความสามารถแต่ละเลเวล เลเวลที่ หนึ่ง สร้างความเสียหายแบบหมู่ พร้อมสุ่มเอฟเฟกต์สถานะ เช่น ไฟไหม้หรือว่าการกระเด็นถอยหลัง damage มีความแรงปานกลาง หมาป่าธรรมดาสามารถตุยได้ภายใน สอง ขวดเท่านั้นค่ะ เลเวล สอง สามารถขว้าง potion ใส่เพื่อนในทีม เพื่อ heal เลือดเล็กน้อยได้ เหมาะกับการไปลง dungeon หรือช่วยเพื่อนในถ้ำเพราะช่วยฟื้นเลือดได้ไวมากๆ เลเวล สาม ทุกเอฟเฟกต์ของ potion จะมีเอฟเฟกต์ติดพิษเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้ศัตรูที่โดนจะเสียเลือดแบบต่อเนื่อง จุดเด่นของคลาสนี้นะคะสองรู้สึกว่ามันแอบโกงมากเลยนะ เพราะว่ามัน damage เป็นหมู่สามารถโจมตีได้หลายตัวพร้อมกัน ถ้าเราล่อศัตรูอยู่ในที่เดียวกันแล้วใช้ตัวขวดเนี้ย บอกเลยนะคะว่า damage มันโหดมาก แทบจะเหมือนกับการยิงปืนไซบอร์กเลย เอฟเฟกต์การกระเด็นถอยหลังหรือว่าไฟไหม้เนี่ยจะช่วย control สนามได้ดีนะคะ มันจะเลิศมากๆเลยถ้าเราเอาไปใช้ช่วยเด็กในถ้ำหรือว่าไปลง dungeon ที่มีศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มเยอะๆ แต่ข้อเสียมีแค่อย่างเดียวคือการ reload ค่ะ เพราะว่ามัน reload นานมากประมาณ ห้า วินาทีต่อขวด บอกเลยว่าคลาสนี้นะคะ ทั้งเท่และก็โหดมากๆ ราคาอาจจะรุนแรงนิดนึงนะคะ แต่ได้ทั้ง damage หมู่ heal ตัวเองได้ heal เพื่อนก็ได้ อาจจะเก็บลูกกวาดซื้อเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าซื้อแล้วบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ลองไปดูกันนะคะ